สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เพจต้นไม้สัตว์เลี้ยงนะครับ พอดีวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เป็นคนรักแมว <laughs> เคยรับปากเพื่อนๆว่าจะมาลองถ่ายพยาธิหรือว่าป้อนยาให้กับกับน้องแมวดูว่าว่ายากหรือง่ายยังไงนะครับ เป็นยาเม็ดดูก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วถ้าไม่ได้มาตั้งกล้องถ่ายเนี่ยผมจะป้อนถนัดกว่านี้เพราะว่า ป้อนป้อนบ่อยอยู่ อันนี้นะเป็นยาถ่ายพยาธิเนาะ เดี๋ยวลองป้อนให้ให้ดูกัน เวลาจริงๆแล้วเวลาป้อนยาน้องแมวอ่ะเราก็จับหน้าน้องแมวแหงนหน้าขึ้นอย่างนี้ครับแล้วก็เอานิ้วกลาง แหงนปากน้องก็ขึ้น แล้วก็หย่อน ยาลงไปตรงตรงคอ แล้วก็ปิดปากเขาไว้ แล้วก็เกาๆครับ น้องเขาก็จะกลืนยาไม่ยากครับ อย่างเงี้ย แต่ถ้าคนไหนดื้อน้องตัวไหนดื้อบางทีต้องใช้วิธีกำคอ กำหนังคอครับคล้ายๆแบบเหมือนเวลาแม่แมวเขามีลูกแล้วเขาคาบลูกเขาก็คือตรงเนี้ย การคาบการที่แม่แมวคาบลูกตรงนี้แล้วก็ หิ้วลูกไปไหนไปไหนได้เนี่ยแสดงว่าเขาเป็นการ บังคับให้ให้ลูกแมวเขาหรือว่าให้แมวเขารู้รู้ว่าเราบังคับเขาอะเนาะดังนั้นก็คือถ้าดื้อมากๆก็ต้องมีการกำกำเสร็จแล้วก็แหงนหน้าน้องเขาขึ้น กำประมาณอย่างนี้แล้วก็แหงนหน้า แหงนหน้าน้องขึ้นมา ให้น้องเขามอง มองฟ้าแล้วเราก็เอานิ้วนิ้วกลางนิ้วชี้แหงนแล้วก็เอายาวางตรงกลางแล้วก็ใส่แล้วก็ปิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับบางคนก็จะดูว่าน้องเขาเจ็บหรือเปล่าแต่ว่ามันเหมาะสำหรับน้องแมวที่ดื้อ ส่วนยาน้ำ วันนี้ วันนี้ผมก็ จะมีตัววิตามินของเด็กๆครับ ให้ให้เขาไว้ทานอยู่บ้างอย่างเช่นวิตามินซีอย่างเงี้ยจะมีติดบ้านไว้อยู่อย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวลองป้อนเป็นวิตามินน้ำให้ดูนะครับ ดูดยามา เวลาป้อนวิตามินหรือว่าเป็นกลุ่มยาน้ำก็ เหมือนกันกับคล้ายๆยาเม็ดครับคือจับหน้าน้องเขามาขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใส่ข้างกระพุ้งแก้มแล้วก็บีบ บีบทีละน้อยๆครับอย่าบีบจนหมด พี่เสือดื้อ พี่เสือเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วลูก เนี่ยจับหน้าเขาอย่างนี้แล้วก็ใส่ข้างข้างปาก ทีละนิดน้องเขาก็จะกลืนกลืนเข้าไปทีละนิดเรื่อยๆเขาก็จะไม่หงุดหงิดมาก แต่ถ้าเราไปบังคับเขาหรือว่า ใส่ทีเดียวเยอะเขาก็จะพ่นเป็นน้ำลายเป็นเป็นเป็นฟองอย่างเงี้ยมันก็จะยุ่งยาก พี่เสือครับ เป็นคนครูให้เพื่อนๆดูหน่อย แอบหมดละวิตามินนะลูกบำรุง อ่านี่ก็หมดแล้วครับ ยากไหมครับ โอเค บ๊ายบาย อันนี้เป็นป้อนยาน้องแมวนะครับ สำหรับคนรักแมว ผมก็เลี้ยงแมวไว้หลายตัว สวัสดีครับ ฝากติดตามเพจต้นไม้และสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ยังไงเข้าไปใน Facebook แล้วก็มันจะมีปักหมุดไว้อยู่ว่าเพจต้นไม้สัตว์เลี้ยง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตามบ้างก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ พี่เสือขู่แล้ว <laughs>